โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับพวกผมฉลามน้อยนะครับผมก็วันนี้ ผมก็จะมารีวิวเกม One Punch Man นะครับเป็นรหัสหลักผมเองนะครับผม เวล 94 นะครับ top 70 78 Diamond 78 นะครับก็คือ PP 78 top พลังครับก็เป็นอันดับที่ 54 พลังอยู่ที่ 7 ล้านนะครับผมก็ ตัวก็จะมี อาชูราคาบุโตะนะครับของก็ตามนี้ครับ นี่พึ่ง 5 ดาวนะครับอาชูรา ปลูกพลัง 3 ดาวม่วงนะครับผม ทักษะเปิดยันหน้า 3 แต่ยังอัพไม่สุดนะครับหน้า 3 ก็ตัวต่อไปครับก็คือซอมบี้แมนนะครับผม ซอมบี้แมนก็คือเปิดหน้า 3 เรียบร้อย3ดาวม่วง4ดาวนะครับผม ก็ยังไม่ได้อะไรปั้นนะครับผม ปั้นมากก็เนี่ยว่าจะเป็น 85 ครับก็จะตัวต่อไปก็จะเป็นโกลเด้นบอลครับโกลเด้นบอลนี่แบบโอ้โหปั้นโคตรสุดดูดิเนี่ยโอ้สุดจัดอะโกลเด้นบอลนะครับ โกลเด้นบอลสุดท้าย แล้วต่อไปก็เป็นแทงท็อปนะครับผม แล้วก็เป็น อะไรเจ้าทะเลป้าเลย ชื่อเรียกว่าทะเลลึกแล้วก็ซุปเปอร์ดาร์กชายแล้วก็ ราชาใต้ดินนะครับแล้วก็จะเป็นหน้ากากหวานนะครับแล้วก็จะเป็น อะตอมิกนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมปั้นอะตอมิกรหัสนี้นะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมแบบ จะปาทีหน้าง่ายจะปาทีหน้าหันเลยแล้วคอยดูถ้าอยากให้ปั้นก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ตัวต่อไปบิสคิงนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นโซนิกครับก็ตามนี้ครับฟูบุกิครับผม เมลกาศาสนะ เมลซากาศ แล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับจักรพรรดิเด็กนี้ไม่ได้ปั้นหน้า แล้วก็จะเป็นราชาน่านฟ้า นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่าว่า ขนาดไหนไป มาดูที่ฟีเจอร์ก่อนเลยครับก็มาดูอันแรกครับ อันแรกนี่คือครบนะครับผมอันที่2ครบ อันที่3อันไล่ไปดูเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็ อันต่อไปก็คือห้องวิจัยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อสู้กันละกันตอนแรกก็จะไปห้องวิจัยสักหน่อย เผลอไปโดนกดต่อสู้โอ้โหเกิน เซรอย ตูม ต่อสู้ไปเลยครับ ก็จะจบ นี่ต่อยธรรมดาไป ชิวๆ โอ้โห ไม่ใช่เบาๆเนี่ยเซบอย เอาสิวะเอ็งจะสู้ข้าไหวเหรอวะ ดวงต่อยสวน ทะเลลึก ทะเลลึกทำอะไร ทะเลลึก แลบลิ้นเบเบใส่ โอ้โห ก็ชิวๆ ดวงต่อยก็ชิวอยู่แล้ว ดวงตัวท็อปเราเลยนี่หว่า ก็ต่อไป คุยดวงต่อ ไม่ตอบละกัน ไม่รู้อะไรเลย มันก็ไม่ตอบครับ นี่ก็เดินไปดูห้องวิจัยกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคนครับห้องวิจัยก็จะเป็น G North 5 ทะเลลึก 5 แล้วก็เป็น เด็ก 5 ไอดอล 5 ก็จะเป็นยุง 5 เลเวล 95 นะครับ จะใกล้ 95 แล้วก็มาดูนี่กันดีกว่า ลงฝึกนะครับ ลงยิม100หมดเลยนะครับ100 100 100 100 100ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด่านกันต่อเลยนะครับผม ก็ ด่านอยู่ที่ด่านที่ 19 นะครับ จะไปด่านนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปรับของตะขาบก่อนละกัน โอเคครับผม ได้เกต นี่มา โอเค แลกของม่วงมาก่อน เพื่อได้อะไรดีๆ ครบพอดีครับทุกคน อันนี้ได้ 20 ใช่ไหม 20 แลกมาก่อน แลกนี้มา ได้มาก่อน 10 อันทุกคน ไป เราไปลุ้นนี่กันดีกว่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอ้า หาย หายไปไหน งง what the fucking งงว่ะ หายไปไหนวะ โอ้โห เอ้า คิดว่าครบ โถ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูประลองกันก่อนนะครับ ประลองก็อยู่ที่ 78 นะครับ ส่วนยอดเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ ฝั่งฮีโร่นะครับ จะอยู่ที่อันดับที่ 70 นะครับ ส่วนปีศาจก็จะอยู่ที่ 63 นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ ถ้าคลิปนี้ไปลงไปนะครับ ก็ ผมก็จะท้าตัวเองว่า มาดูกันว่าในเวลากี่สัปดาห์กี่เดือนนะครับ ผมจะพลัง 10 ล้านนะครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ part นี้คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ